ครับ สวัสดีครับ ผมช่างเจี๊ยบนะครับโมบายทีมนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอของผมนะครับ ที่จะ ประกาศนะครับ เปิดสอนนะครับ ให้กับ ท่านนะครับที่สนใจเกี่ยวกับอาชีพซ่อมมือถือ iPhone นะครับ ก็เป็นคอร์สระยะสั้น 3 วันนะครับ เกี่ยวกับการซ่อม iPhone นะครับ ผมจะใช้iPhone 5 นะครับ เป็นการเปิดสอนนะครับ เป็น guideline นะครับ ซึ่งเป็นวงจรที่สามารถที่จะ นำไปซ่อมรุ่น iPhone รุ่น 4 4S แล้วก็ 5S แล้วก็แม้แต่ iPhone รุ่นต่อไปได้นะครับสำหรับท่านนะครับที่สนใจแนวนี้นะครับ เนื้อหาผมก็จะมีแบบว่า สอนให้รู้จักการใช้นะครับ อุปกรณ์เครื่องมือช่าง ทุกอย่างเลยนะครับ ในวันอบรมนะครับ 3 วันนะครับ ก็ มิเตอร์นะครับ supply นะครับ ลมร้อนนะครับ กล้องนะครับ การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งท่านจะได้เรียนรู้นะครับ ภายใน 3 วันนะครับยกตัวอย่างนะครับ การใช้มิเตอร์นะครับ เป็นจุดสำคัญของช่างมากๆเลยนะครับ ว่าเราจะใช้มิเตอร์ตัวเนี้ย ทำการตรวจเช็คiPhone ได้อย่างไรนะครับ จะเป็นการสอนแต่ขั้นพื้นฐานให้ท่านเลยนะครับ สำหรับท่านที่ไม่เคยเป็นนะครับ สิ่งนี้นะครับ จะเป็นจุดเริ่มต้นของท่านเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับวัด แรงดันไฟนะครับ กระแสนะครับ หรือ วัดย่านต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นย่านความต้านทานของเครื่องครับ วัดช็อตนะครับ วัดไดโอดเพื่อหาโหลดนะครับ ในจุดนี้นะครับ ก็เริ่มต้นจากจุดนี้กันไปเลยนะครับ แล้วก็มาเข้าเนื้อหากันต่อไปก็คือเรื่องอุปกรณ์บนบอร์ดของ iPhone นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ จะอธิบายให้ท่านทั้งหมดเลยนะครับ ว่าอุปกรณ์บนบอร์ดเนี่ยครับทำงานหน้าที่ยังไงนะครับ สอนให้ท่านได้รู้จักนะครับ ไม่ว่าจะเป็น C R L F L I C นะครับ ที่ทำงานร่วมกับวงจรของ iPhone นะครับ นะฮะ ท่านจะต้องรู้จักทั้งหมดนะครับ เพื่อทำการตรวจเช็คให้ได้นะครับ ในเนื้อหาการอบรมครับเน้นนะครับว่าเราจะเจาะนะครับ ให้ท่านให้เป็นมืออาชีพให้ได้นะครับ ท่านสนใจนะครับ เชิญได้นะครับ เรื่องพวกนี้นะครับ ที่ต่อไปนะครับ เป็นไฮไลท์นะครับ เป็นเทคนิคแบบ มืออาชีพโดยแท้นะครับ คือการ เข้าใจถึงวงจรนะครับว่า เอกสารที่เขาให้มานะครับ ของโรงงานนะครับว่า เขา บ่งบอกอะไรบ้างครับในเครื่องของ iPhone นะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับ เราจะทำการ สอนให้ท่านได้เข้าใจนะครับ ว่า ให้ท่านได้ซ่อมเป็นนะครับ ให้ท่านได้ซ่อมเป็นและให้ท่านได้เข้าใจนะครับ อ่านออกนะครับ ว่ามันคือเส้นอะไรยังไงนะครับ เพื่อให้ท่านได้เป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงนะครับ ตรงจุดนี้ผมยินดีที่จะสอนให้นะครับ เต็มใจที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับ เชิญมาได้นะครับ แล้วก็ในคอร์สวันที่ 22-24 กรกฎาคม 2558 นะครับ ผมจะสอนควบคู่กันถึง 2 วงจรเลยนะครับ คือวงจร iPhone 5 นะครับ แล้วก็ของวงจร iPhone 5s นะครับ นะครับเหมาะมากๆครับสำหรับท่านที่อยากจะเริ่มต้นอาชีพการช่างซ่อมมือถือนะครับ มาเถอะครับผมจะสอนให้ท่านเองครับ น้อยมากนะครับที่จะมีโอกาสเปิดสอนหรือว่ามีใครจะมาเปิดสอนแนวนี้ให้ท่านนะครับรับรองได้ว่าท่านจะเข้าใจแน่นอนเลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อท่านเนื้อหาต่อไปนะครับเมื่อท่านอ่านวงจรเป็นนะครับ เราก็จะทำการนะฮะ สอนให้ท่านได้วิเคราะห์นะครับอาการเสียของ iPhone ต่างๆครับก็จะเป็นหน้าจอไม่ขึ้นไม่ใช่ เปิดขึ้นไม่ติดนะครับเริ่มต้นจากเปิดขึ้นไม่ติดนะครับหน้าจอไม่ขึ้น นะครับอาการเสียต่างๆนะครับที่เกิดกับเครื่องของลูกค้าที่นำมาหาเรานะครับเราจะสอนให้ท่านวิเคราะห์หาจุดเสียนะครับว่ามันเกิดขึ้นเพราะสาเหตุอะไรนะครับถ้าท่านสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ เมื่อท่านวิเคราะห์เป็นนะครับ เราก็ต้องยกเปลี่ยนอะไรเป็นนะครับมืออาชีพจริงๆเขาจะทำการยกเปลี่ยนอะไรบนบอร์ดนะครับ ต้องยกเปลี่ยนให้เป็นนะครับอุปกรณ์ชิ้นต่างๆนะครับไม่จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยพวกนี้นะครับ ถ้าเสียนะครับเราต้องยกเปลี่ยนให้ได้นะครับ เหมือนอาการตัวนี้อย่าง iPhone 5 ตัวนี้ครับเสียงระบบเสียงเนี่ยเข้าไม่ดังหรือระบบเสียงไม่ดังนะครับทำการเปลี่ยน U21 นะครับท่านต้องเปลี่ยนให้ได้ในคอร์สอบรมของเรานะครับจะสอนให้ท่านยกอะไหล่บนบอร์ดของ iPhone นะครับ เทคนิคสุดยอดต่างๆที่ผมมีนะครับที่ผมคิดว่ามันสามารถทำให้ท่านยกเปลี่ยนได้นะครับผมจะถ่ายทอดให้ท่านนะครับเพื่อนำไปฝึกฝนนะครับ พัฒนาตัวเองในอนาคตนะครับเป็นเทคนิคนะครับ ที่ หาได้ยากนะครับ หาได้ยากมากจริงนะครับ ช่างบางท่านนะครับไปเรียนมาหลายที่ก็ยังไม่สามารถที่จะยกได้นะครับมาที่นี่ผมสัญญาว่าผมจะทำให้ท่าน ยกเป็นให้ได้ครับ ยกเปลี่ยนอะไรไม่จะเป็นชิ้นไหนก็ตามแต่ครับ ยกเป็นให้ได้นะครับยกเปลี่ยนให้ได้นะครับ คือทักษะการขูดกาวบนบอร์ดนะครับ การบนขาของ IC นะครับ U21 นะครับบนขา Power IC นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ยากมากนะครับสำหรับช่างมือถือโดยทั่วไปนะครับ ตรงจุดนี้ผมจะสอนให้ท่านนะครับในงานอบรมนะครับ เราจะใช้แผ่นเพจนะครับบนขา อันนี้เรียกแผ่นเพจนะครับถ้าท่านได้มาเรียนท่านจะรู้แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ ว่าใช้ทำอะไรนะครับ แล้วเทคนิคการทำนะครับเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับผมจะนำให้ท่านทุกอย่างนะครับในงานอบรมเพื่อให้ท่านได้สามารถได้เรียนรู้นะครับแล้วก็นำไปพัฒนาแล้วก็สามารถนำไปประกอบเป็นวิชาชีพได้นะครับถ้าท่านได้สนใจนะครับเรียนเชิญได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติดต่อทาง Facebook นะครับ หรือว่าโทรติดต่อที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ สอบถามนะครับผมจะเปิดนะครับ เดือนละ1ครั้งนะครับครั้งละแค่20คนนะครับต่อไปนี้นะครับเดือนหนึ่งผมจะสอนแค่1ครั้งนะครับครั้งละ20คนเท่านั้นครับถ้าสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ แนะนำนะครับ เพื่อนบางอาจจะแนะนำเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากซ่อมนะครับ อยากซ่อมโทรศัพท์มือถือเป็นนะครับ ผมจะเอาประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมมีนะครับ เกือบ 20 ปีที่ผมซ่อมมือถือมานะครับ วันนี้ครับจะมาเปิดเผยและแบ่งปันให้ทุกท่าน ได้เรียนรู้นะครับ สนใจเชิญได้นะครับเป็นครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ